เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข เป็นหนังสือที่เขียนโดย โกโด โตคิโอะ ซึ่งเน้นการแนะนำแนวคิดในการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นโดยไม่ต้องยึดติดกับการเป็นคนดีตามมาตรฐานสังคม หนังสือเล่มนี้นำเสนอแนวคิด และวิธีการหลายๆ อย่างที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นพอใจเสมอไป คนที่ทำตัวให้เป็นที่นิยมชมชอบ เพื่อไม่ให้ถูกเกลียด ซึ่งทุกคนย่อมต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และการไม่ถูกใครเกลียด ย่อมทำให้ใช้ชีวิตได้สงบสุข แต่หากยึดติดมากเกินไป ก็จะกลายเป็นการกดดันตัวเอง ทำให้ไม่มีความสุข เพราะต้องคอยกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร จะถูกเกลียด หรือเปล่า และความนิยมจะลดลงไหม ส่งผลให้มองข้ามความรู้สึก หรือความคิดที่แท้จริงของตัวเอง ทุกคนต้องการเป็นที่ชื่นชอบ และได้รับการยอมรับกันทั้งนั้น แต่บางคนก็แคร์สายตาคนอื่นมากไปจนไม่เป็นตัวของตัวเอง สุดท้ายก็กดดัน และเป็นทุกข์เลิกเป็นคนดี แล้วจะมีความสุขจะช่วยให้คุณกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น และแคร์สายตาคนอื่นน้อยลง เช่น เลิกกลัวการถูกเกลียด เลิกเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับคนอื่น และเลิกเกรงใจจนเกินเหตุ ไม่ต้องเสแสร้ง และไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องแคร์สายตาคนรอบข้างอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่สนใจ ไม่ต้องโกหกเพื่อให้คนชื่นชม ไม่ต้องหาข้ออ้างเพื่อปกป้องตัวเอง ก็จะทำให้ชีวิตจะง่ายขึ้น กล้ายืนหยัดความคิดของตัวเอง กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ทำไม่ได้ และสิ่งที่ทำไม่ไหว ก็จะไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบอีกต่อไป เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การประเมินตัวเอง และลังเลเวลาจะลงมือทำ ยึดมั่นความคิดของตัวเอง และใช้ชีวิตได้อิสระ การจะรู้สึกมั่นใจ ความคิด หรือวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองได้นั้น ต้องตั้งเป้าหมายสั่งสมประสบการณ์ เพื่อให้เชื่อมั่นว่าหากตั้งใจเราก็ทำได้ ก่อนอื่นเราต้องค้นหาสิ่งที่ตัวเองทำได้อย่างเต็มที่ จะเป็นงานอดิเรกก็ได้ ได้พัฒนาตัวเอง ควรค้นหาความฝัน ความต้องการ หรือสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นให้เจอ เลิกแคร์สังคม ว่าคนอื่นจะมองเรายังไง การไม่แคร์สังคม จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ โลกเรามีคนหลายประเภท หรือถ้าจะมองก็ช่วยไม่ได้ และหันกลับมาคิดถึงตัวเองว่า นี่แหละตัวตนของฉัน ถ้าใครจะเกลียดก็เชิญ เมื่อคนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน ก็ไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง ทั้งยังปฏิบัติตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติตรงไปตรงมา เลิกเอาใจทุกคน คนดีมักคิดไปเองว่าการถูกเกลียดเป็นเรื่องน่ากลัวอย่างยิ่ง ถ้าเป็นคนที่เอื้อผลประโยชน์ก็อาจต้องทำให้เขาชอบก็จริง แต่ไม่จำเป็นต้องทำให้คนที่อยู่รอบตัวหันมาชอบทุกคน ต่อให้เป็นคนเลิศเลอแค่ไหนก็ตามย่อมไม่มีทางที่จะมีแต่คนชอบอย่างเดียวได้หรอก แถมยังมีคนประเภทที่คิดว่าไม่ชอบเพราะเขาเก่งไปเสียทุกอย่างอีกด้วย การจะทำให้ไม่ถูกใครเกลียดเลย จึงเป็นเรื่องยาก แต่บางครั้งเราก็เอาความสุขของเราไปผูกกับคนอื่นมากเกินไป จนต้องเสแสร้งทำในสิ่งที่ไม่ชอบแค่เพื่อไม่ให้ถูกเกลียด ทั้งที่จริงแล้วอีกฝ่ายไม่ได้แคร์หรือชื่นชอบสิ่งที่เราทำ มีแต่เราที่ต้องทนอึดอัด และไม่เป็นตัวของตัวเอง อย่าปล่อยให้ผู้อื่นมีอิทธิพล หรือควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ต้องใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ มองทุกเรื่องทุกสถานการณ์ในแง่บวกได้ เมื่อกล้ายืนหยัดความคิดของตัวเอง กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ทำไม่ได้ และสิ่งที่ทำไม่ไหว เราก็จะไม่ต้องเสแสร้งทำสิ่งที่ไม่ชอบ ไม่อึดอัด และไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบอีกต่อไปเลิกฝืนทำสิ่งที่ไม่ชอบเป็นตัวเอง หันมาเป็นตัวเองที่อยากเป็น แล้วจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น เลิกผูกมัดกับกฎเกณฑ์ว่าต้องทำ ทุกคนล้วนอาศัยอยู่ในสังคมที่สมบูรณ์ แต่ทำไมยังรู้สึกอึดอัดกับการใช้ชีวิตอยู่ การที่ผูกมัดอยู่กับการคิดไปเองว่าต้องทำแบบนี้ หรือห้ามทำแบบนี้ ซึ่งเป็นการผูกมัด และจำกัดขอบเขตพฤติกรรมของตัวเอง ทำให้ทำตามที่ต้องการไม่ได้ อีกทั้งกฎเกณฑ์เหล่านั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบังคับให้ทำ แต่เป็นเพียงสิ่งที่เชื่อมาตั้งแต่เด็ก หรือเป็นความต้องการของสังคมที่มองไม่เห็นเท่านั้น การคิดว่าต้องทำแบบนี้ ในเรื่องที่ไม่มีใครสนใจ เรื่องไร้สาระ หรือเรื่องที่ในสมัยก่อนอาจคิดเช่นนี้ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว จึงเป็นสาเหตุของความกดดัน แค่ทิ้งกฎเกณฑ์คำว่าต้องไปเสีย ชีวิตของเราก็จะสนุกสนานขึ้น คนเราย่อมมีขีดจำกัด โดยเฉพาะคนดีที่ต้องคอยเกรงอกเกรงใจผู้อื่น และปัญยิ้มเสแสร้ง เมื่อถึงบ้านย่อมแสดงความเหนื่อยหน่อยออกมาให้เห็น อาการเหนื่อยกับการพบปะผู้คน น่าจะเป็นเพราะเหนื่อยล้าทางใจ จึงไม่ควรฝืนตัวเองมากเกินไป คนเราจะรู้สึกชอบ หรือเกลียดใคร เมื่อรับรู้ถึงนิสัยของคนคนนั้น แต่คนดีมักซ่อนตัวตน และความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไว้ เป็นเพราะเขาเชื่อมั่นความคิดของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจมีคนไม่ชอบด้วย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ การเปิดใจกว้าง และไม่ยึดติดกับความคิด หรือมาตรฐานแบบเดิมๆที่สังคมยัดเยียดมาให้ การเปิดใจเรียนรู้มุมมองใหม่ๆ และยอมรับความแตกต่างจะช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น และยืดหยุ่นมากขึ้นในการใช้ชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่คนอื่นมองว่าดี หรือเหมาะสม การเข้าใจ และยึดถือคุณค่าของตัวเองจะช่วยให้เรามีทิศทาง และความมั่นคงในชีวิต เลิกยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ ใครๆก็อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแวง แต่คนดีนั้นไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ หรือเป็นผู้เสียหาย คนพวกนี้มักมีจิตใจอ่อนแอ ไม่กล้าทะเลาะกับผู้อื่น เรื่องแบบนั้นไม่เกิดย่อมจะดีที่สุด การไม่ร้องเรียนสิ่งที่เราไม่พอใจ และยอมอดทนเองคนเดียวเช่นนี้ จะทำให้ชีวิตของเราต้องเจอแต่เรื่องเสียเปรียบ หากทำตัวเป็นผู้ร้องเรียนที่ดี และกล้าพูดเพื่อแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ บ่อยครั้งที่คนเรามักคิดว่าความสุขจะมาถึงเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตสมบูรณ์แบบ ความสุขสามารถพบได้แม้ในช่วงเวลาที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือในความท้าทายของชีวิต การฝึกมองหาความสุขในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย การทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบจะช่วยเติมเต็มชีวิต และทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง การทำตามความคาดหวังของผู้อื่น หรือการทำให้คนอื่นพอใจ อาจทำให้เรารู้สึกถูกจำกัด และไม่มีความสุข การพยายามเป็นคนดีตลอดเวลาอาจทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เลิกทำตามคนอื่น การเอออตามคนอื่นนั้นง่ายกว่า จึงมักเอาแต่ทำตามคนอื่นจนตัวตนค่อยๆหายไป การจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากสภาพเช่นนี้ ต้องเชื่อมั่นการตัดสินใจของตัวเอง ให้เราใส่ใจและฟังความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแทนที่จะมุ่งมั่นทำตามคำแนะนำหรือคำวิจารณ์ของผู้อื่นการรับรู้และยอมรับในความต้องการของตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขและพึงพอใจมากขึ้นการลดความคาดหวังที่ไม่จำเป็นจากผู้อื่นและจากตัวเองการทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นและไม่รู้สึกกดดัน การปฏิเสธสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือไม่สามารถทำได้เป็นทักษะที่สำคัญการปฏิเสธเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อตัวเองและความสามารถในการจัดการเวลาและพลังงานของตัวเองเลิกนิสัยปฏิเสธไม่เป็นการต้องใช้เวลาไปกับเรื่องน่าเบื่อหน่ายเพราะไม่กล้าปฏิเสธเท่ากับเป็นการเสียสละเวลาส่วนหนึ่งของเราให้คนอื่นแถมทำไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์ในทางตรงกันข้ามการปฏิเสธเรื่องที่ตัวเองคิดว่าน่าเบื่อคือการให้ความสำคัญแก่ตัวเอง เลิกพยายามทำให้ผู้อื่นยอมรับคุณค่าของตัวเองคนดีจะเห็นคุณค่าของตัวเองก็ต่อเมื่อได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเขามองเห็นคุณค่าของตัวเองที่สะท้อนมาจากภายนอกเท่านั้นคนดีไม่เป็นตัวของตัวเองเวลาอีกฝ่ายพูดหรือทำดีด้วยจึงเกิดความรู้สึกชอบได้ง่ายและหลงคิดไปว่าอีกฝ่ายทำดีเพราะยอมรับคุณค่าของตัวเองคนเลวจะใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอนี้ด้วยการค่อยๆเข้ามาตีสนิทให้ติดกับ เลิกสอนให้ใครเป็นคนดีนิสัยของคนดีใช่ว่าจะเป็นเรื่องแย่ไปเสียหมดใครๆก็ต้องรู้สึกอยากเป็นคนดีไม่มากก็น้อยการจะอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขย่อมต้องอาศัยการเป็นคนดีอยู่บ้างจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากอยากจะคิดเป็นคนดีแต่หากคิดไปในแนวทางนั้นมากเกินไปจะกลายเป็นคนดีเกินไปทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ชวนอึดอัดและต้องใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข นักจิตวิทยาและจิตแพทย์กล่าวไว้ว่าสภาพแวดล้อมช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นช่วยสร้างนิสัยของคนเราได้มากที่สุดสิ่งที่ตอบสนองความต้องการนั้นได้ง่ายๆก็คือคนพวกนี้จึงไม่ลังเลที่จะโอ้อวดชีวิตแสนสุขของตัวเองตามสื่อต่างๆเวลาเล่นไลน์แบบกรุ๊ปแชทก็พยายามไม่แปลกแยกจากกลุ่ม และรู้สึกไม่ดีเวลาใครอ่านแล้วไม่ตอบเวลาใครส่งข้อความมาก็จะรีบตอบทันทีสุดท้ายจะเกิดความกระวนกระวายใจหากไม่ได้คอยเช็คโซเชียลมีเดียตลอดเวลาและไม่อาจวางโทรศัพท์มือถือลงได้เลยเมื่อโตขึ้นพฤติกรรมการติดมือถือจึงกลายเป็นการเพิ่มจำนวนเด็กที่ขาดความรักในที่สุด การเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในทุกด้านของชีวิตจะช่วยลดความกดดันและความเครียดแนะนำให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างที่เราเป็นบางครั้งก็ควรทะเลาะกันบ้างเพื่อช่วยซ่อมแซมและรักษาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เราทุกคนไม่ใช่ยอดมนุษย์ที่จะอ่านใจใครได้หากไม่พูดออกไปอีกฝ่ายก็ไม่อาจเข้าใจความรู้สึกของเราได้เมื่อเราไม่แสดงออกอีกฝ่ายก็จะไม่มีวันเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองทำให้เราต้องทนไม่พอใจอยู่อย่างนั้นจึงเป็นการบอกความไม่พอใจหรือความต้องการของเราออกไปทำความเข้าใจเรื่องความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายและแก้ไขเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น เลิกกลัวการถูกเกลียดเพื่อจะได้ไม่ต้องเครียดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นเอาแต่กลัวว่าถ้าเราทำแบบนี้เขาจะหมั่นไส้เราไหมเขาจะไม่พอใจเราหรือเปล่าสุดท้ายเอาแต่กลัวจนเราไม่กล้าทำอะไรถ้าเรามัวแต่คิดแทนคนอื่นกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบเรากลัวไปทุกอย่างความกลัวนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย เลิกใช้ชีวิตในแบบที่สังคมคิดว่าควรจะเป็น สังคมบอกว่าอายุเท่านี้ ต้องมีบ้านมีรถ ต้องมีลูกนะ ต้องแต่งงาน ทั้งที่ใจเราคือ ไม่ได้อยากมีลูก แต่เรากลับไปฟังเสียงของสังคม จนเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องมีบ้านหลังใหญ่ ถึงจะดูร่ำรวย อยากมีบ้านหลังพอประมาณ จะได้ไม่เหนื่อยทำความสะอาด แต่เมื่อเราถูกสังคมบีบบังคับมากๆก็เกิดความกดดัน อยากได้อยากมี จนเครียด หรือหยิบยืมคนอื่นจนเป็นหนี้เป็นสิน จำไว้ว่าเรามีชีวิตที่ดีได้ในแบบของเราเอง ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนใคร แต่เรามีความสุขได้ในแบบของตัวเอง เลิกกลัวการต้องอยู่คนเดียว เพราะสุดท้ายแล้วคนเราสามารถใช้ชีวิตด้วยลำแข้ง กำลัง และการตัดสินใจของตัวเอง เมื่อเกิดปัญหา หรืออุปสรรค คนที่ช่วยแก้ปัญหา และตัดสินใจ ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่คือตัวเรานั่นแหละ หากเราต้องอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ อย่ากลัวกับการต้องสูญเสียความสัมพันธ์กับใครจนเกินไป คนที่พูดจาว่าร้ายกับคนอื่น นอกจากเป็นพวกไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ยังเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญเลย จึงไม่ควรเข้าใกล้ หรือเพิกเฉยไปเลยจะดีกว่า และการทำตัวเป็นคนดีเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเหงา ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีเลย มีแต่จะส่งผลเสียต่อตัวเอง เลิกหวาดกลัวสายตาเย็นชาของผู้อื่น กลัวว่าคนอื่นจะมองตัวเองด้วยสายตาเย็นชา จึงได้แต่อิจฉาทนไม่ได้ ที่เห็นคนอื่นหาเงินด้วยวิธีที่ตัวเองทำไม่ได้ หากเลิกเป็นคนดีแบบนี้ก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ และทำสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระมากขึ้น ทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นด้วย สังคมของเราเต็มไปด้วยการต่อรอง คนดีมักพ่ายแพ้ในการต่อรอง ทำให้ต้องยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบ ส่วนคนที่ต่อรองเก่ง หรือทำให้ตัวเองได้เปรียบ มักเป็นคนที่ขี้โกงนิดๆซึ่งจะมองฝีเท้าอีกฝ่ายก่อน แล้วค่อยก้าวย่างเข้าไป การจับตาดูฝีเท้าของฝ่ายตรงข้าม อาจไม่ใช่เรื่องดีนัก แต่ก็ทำให้อีกฝ่ายพอใจได้ การคิดไปเอง หรือกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่กังวล หรือกลัวนั้นไม่มีอยู่จริง แต่เป็นเพียงสิ่งที่คิดขึ้นเองทั้งนั้น ยิ่งเราเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ จะยิ่งรู้จักเลี่ยงการอยู่กับคนมากๆ และไม่ต้องคบหาสมาคมกับคนที่ไม่จำเป็น คำพูดว่าคนไม่มีเพื่อนคือคนไร้ค่าเป็นแค่การคิดไปเอง คนที่อยู่คนเดียวแต่ประสบความสำเร็จได้ก็มีมากมาย สิ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้เรายืนได้ด้วยขาของตัวเอง เดินได้ด้วยแรงของตัวเอง และใช้ชีวิตด้วยการตัดสินใจของตัวเองได้นั้น ไม่ได้มาจากคนอื่นแต่มาจากตัวเราเองทั้งสิ้น คบกับเพื่อนที่ดีกับเรา เพื่อนไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องคบ การมีเพื่อนน้อยไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิด ขอเพียงมีคนที่หัวเราะแล้วร้องไห้ไปด้วยกัน เปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่องแค่คนเดียวก็พอ เราไม่จำเป็นจะต้องคีบความสัมพันธ์ทั้งหมด ไม่ต้องไปกังวลว่า ถ้าเราออกห่างเขา เขาจะเอาเรื่องเราไปว่าร้าย หรือเปล่า เพราะสุดท้ายเขาจะทำไม่ทำมันก็เรื่องของเขา แต่การที่เรามัวอยู่กับคนที่ไม่ดี มีแต่จะบั่นทอนตัวเองเปล่าๆการเลือกคบเพื่อน คนคนนั้นต้องใช้ชีวิตแบบเดียวกับเรา เพราะถ้าเลือกคบคนผิดชีวิตเราก็อาจลำบากได้ คนเรามีหลายประเภทแต่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดี และนำความสุขความเจริญมาให้ไปเสียหมด หากมีคนเพียงเล็กน้อยที่เอื้อประโยชน์ต่อความสำเร็จ แต่คนส่วนใหญ่จะอิจฉา และอยากขัดแข้งขัดขามากกว่ารู้สึกว่าคนมีเพื่อนน้อยช่างไม่มีค่า พวกเขากลัวความโดดเดี่ยว หรือการใช้ชีวิตเพียงลำพังอย่างมาก และเข้าหาเพื่อนฝูงอยู่เสมอ จึงต้องเก็บกดความเป็นตัวเองเอาไว้ และคอยเอาอกเอาใจคนอื่นจนรู้สึกเหนื่อย เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะกลายเป็นคนที่กล้าลงมือทำสิ่งต่างๆได้อย่างเต็มความสามารถ และได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง และมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเสียสละตัวเอง หรือให้เขามาเอาเปรียบเราซ้ำๆเพราะบางทีการพูดคุย เจรจา หาข้อตกลงกับผู้อื่นก็อาจสามารถแก้ปัญหาได้เหมือนกัน อย่ายื้อความสัมพันธ์ที่ไม่มีประโยชน์ ความสัมพันธ์ที่ดีจะมีแต่ทำให้เราสบายใจ และมีความสุข ส่วนความสัมพันธ์ที่แย่จะทำให้เราเจ็บปวด ถ้าจะมีใครสักคนเข้ามา จำไว้ว่าต้องดีกว่าการอยู่คนเดียว เราไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคนเพื่อที่จะได้เป็นที่ชื่นชอบ และจำไว้ว่าการจะทำให้ไม่ถูกใครเกลียดเลยเป็นเรื่องยาก เพราะเราทำสิ่งใด มันย่อมมีคนเห็นต่าง มองต่างอยู่ทุกที ทุกเรื่อง เลิกใช้ชีวิตในสังคมที่ถูกสร้างขึ้น การที่กลุ่มคนซึ่งเข้ากันได้ดีมารวมตัวกันโดยบังเอิญ และทำให้รู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าของเรา หากต้องทนเหนื่อยกับการเข้าสังคม สู้ก้าวออกมาจากกลุ่มไปเลยจะเป็นประโยชน์มากกว่า แม้ถูกเกลียดก็ไม่ได้เดือดร้อน อย่าเหนื่อยล้าไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นประโยชน์ หลายคนที่เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่คบกันไปมีแต่ถอยหลัง ทางบันทอน เอาเปรียบ เสียสุขภาพจิต และก็คิดแต่ว่าถ้าเราทำดีกับเขา เขาจะดีกับเรา มันไม่ใช่ รู้จักปฏิเสธให้เป็น และเลิกเกรงใจจนเกินเหตุ เพราะบางคน พอเห็นว่าเราใช้งานง่าย หรืออะไรก็ได้ เขาก็จะไม่ได้มองความรู้สึกเราเลย เผลอๆเขาคิดด้วยซ้ำว่า จะพูด จะวาน จะทำอะไรกับเราก็ได้ เพราะเราคงไม่โกรธ ไม่ว่า ไม่วินเหมือนคนอื่นๆมนุษย์ทุกคนย่อมอยากเป็นคนดี คนดีมักต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน แต่การเก็บกดความเป็นตัวเองไว้ เพื่อให้เข้ากับทุกคน และคบหากันโดยซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองไว้ กลับยิ่งทำให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใครไม่ได้เลย สุดท้ายก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้น และจบลงแบบผิวเผิน ไม่อาจคบหาอย่างลึกซึ้ง หรือจริงใจต่อกันได้ การมีเพื่อนน้อยแต่พูดคุยกันได้ทุกเรื่องสำคัญกว่าการมีเพื่อนเยอะ และคบกันแค่ผิวเผิน แม้ในบรรดาคนสิบคน จะมีคนเกลียดเรา เก้าคน รักเราหนึ่งคนก็พอแล้ว การคบหาแต่กับคนที่คุยถูกคอ ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าเราเป็นคนโลกแคบ หรือโลกกว้าง แต่เป็นการบ่งบอกว่าเรามีความสุข หรือเปล่า เหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนดีอยู่ในสังคมได้ยาก คือการที่พยายามรักษาศีลธรรม คำสอน และกฎในสังคมแบบตรงๆทำให้ชวนอึดอัดใจ ทั้งยังพยายามกดดันคนรอบข้างให้ทำตามอีกด้วย เมื่อคนเราอยู่ในตำแหน่งต่างกัน หรือมีประสบการณ์ และมุมมองต่างกัน ย่อมมีความคิด และความเชื่อต่างกัน เราจึงไม่อาจบอกได้ว่า ความคิดไหนถูกต้อง ความคิดไหนผิด เมื่ออมรับได้ว่าคนบนโลกใบนี้ล้วนมีร้อยพ่อพันแม่ คิดเสียว่าคนประเภทนี้ก็มีด้วย ความรู้สึกหงุดหงิดก็จะลดน้อยลงไปได้ ช่างหัวมันบ้างกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง และที่สำคัญสุดเลยคือ การเอาตัวออกห่างจากคนที่คิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอ เพราะอยู่ไปตัวเรานี่แหละที่จะกดดันตัวเอง เพราะคำพูดเขาวนเวียนในหัว ว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง เลิกเกรงใจจนเกินเหตุ กังวลคิดมากแม้กับเรื่องเล็กน้อย พวกเขาสนใจสายตาผู้อื่น และคอยระวังคำพูด หรือการกระทำของตัวเองเสมอ จึงเกิดความเครียดสะสมง่าย คนที่เกรงใจมักมีสภาพร่างกายย่ำแย่ทางภายใน และภายนอก หากไม่อยากเป็นเช่นนั้น ต้องรู้จักมองโลกแง่ดี ยิ่งเป็นคนดีก็จะยิ่งจน การคุยเรื่องเงินเป็นเรื่องเสียมารยาท ทั้งยังไม่กล้าเผชิญหน้าความจริง จึงไม่อยากพูดเรื่องเงิน ซึ่งเป็นสิ่งของที่เห็นเป็นรูปธรรม ถ้าไม่อยากขัดสนเรื่องเงิน ยิ่งต้องคุยเรื่องเงิน เพราะจะได้เข้าใกล้คนที่สนใจเรื่องการเงิน โอกาสที่จะได้รับข้อมูลในการสร้างรายได้ หรือได้พบคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการเงินมากขึ้น แท้จริงแล้วคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ คนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้ หรือมีรายได้มหาศาลอาจไม่ค่อยคิดมาก แต่กับคนธรรมดาทั่วไปก็น่าจะคิดว่าเงินมีความสำคัญ เลิกเป็นคนดี แล้วจะมีความสุขนำเสนอแนวคิด และวิธีการในการใช้ชีวิตที่มีความสุข และเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายโดยไม่ต้องยึดติดกับการเป็นคนดีในสายตาของผู้อื่น หากเราเริ่มฟังเสียงของตัวเอง และยอมรับความเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง